เอ้ยเยอะทุกคนด้วยนะครับพวกลุงจีอีกแล้วนะครับเดี๋ยวใน part นี้นะฮะ ใช่ครับ It's a Roblox time บอกเลยว่าไม่เล่นไม่ได้แล้วนะครับสำหรับ Roblox ลุงจะไม่เรียกเขาว่าเกมนะ ลุงจะเรียกเขาว่าเป็นแพลตฟอร์มแห่งโลกอนาคตหรือ Multiverse นะฮะ เฮ้ย Multiverse หรือ Metaverse วะ Metaverse แต่ยังไงก็ตามครับ ก็ถือได้ว่าต้อนรับน้องใหม่แห่งช่อง JSwordTV ของเราครับกับ Roblox ครับปรบมือ บอกได้เลยว่าเพิ่งลงทะเบียนมาสดๆร้อนๆแล้วก็บันทึกเทปเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเพื่อความตื่นเต้นเร้าใจนะครับลุงอยากจะเล่น map หนึ่งที่ลุงอยากเล่นมานานแล้วนะฮะ map นี้นะมีชื่อว่า Nextbots ครับ นี่ฮะ มาเปิดเลยลุยสำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก Nextbot นะครับ ก็อธิบายง่ายๆ คือมันจะเป็นตัวละคร 2D ฮะ หน้าแบนๆ แล้วมันจะไล่ล่าเราแบบ นี้แหละนะฮะ control คีย์ลัดอะไรลุงไม่รู้นะฮะ เอาเป็นว่าลุงเข้าไปเล่นเลยแบบไม่รู้ไม่ปีไม่มีคุยนะไป arcade game อะไรเนี่ย Open World map เดียวแต่เป็น map ใหญ่เอา arcade แล้วกัน basic นะครับ basic มาว้าว โอเค ตอนนี้เราอยู่ใน safe zone นะฮะ แต่ว่าว้าว เฮ้ยโกคูปะเนี่ย What the heck ว้าว มันไม่ค่อยรื่นเริงในการเปิดจักรวาล Roblox เท่าไหร่นะฮะ มีตู้กดอาหารด้วยเนี่ย มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห มีขนมขบเคี้ยวเต็มไปหมดเลยนะครับ มีน้ำด้วยใช่ไหมนั่นน่ะ เฮ้ย น้ำ ขอกดน้ำหน่อย กดน้ำหน่อย กดน้ำหน่อย กดไงอ่ะ กด E กดอะไร กด R กด Q ว้าว กดอะไรไปวะเนี่ย กดไปได้ไม่เป็นไร โอ้โห น้ำ100 ดอลประทานโทษครับนี่มันน้ำมาจากสวรรค์ชั้น6หรือยังไงครับ โอ้โห แพงมาก น้ำ100 ดอล Yo what the heck โอเค เรามาเริ่มเลือก map กันดีกว่า มี4 map นะฮะ อะไรบ้างเนี่ย มีแบบรัสเซียด้วยเหรอ เอา map อะไรอะ map เขาโหวตแล้วก็โหวตตามก็แล้วกันนะครับ รัสเซียสปริง เรียบร้อย map รัสเซียสปริงจริงๆด้วยนะครับ โอ้โห ทีวีพังด้วยเมื่อกี้ โอเค prepare 10กี่วิเนี่ย เอาเริ่มแล้วเหรอ โอเค เริ่มเต็มตัว เฮ้ย มีร้านสะดวกซื้อด้วยเว้ยเดาว่าจะเป็นร้านเลข7ใช่ไหม ใช่ไหมอ้าว เฮ้ย ไม่ใช่เว้ย ร้านเลข8ว่ะ ร้านเลข8อะไรเนี่ย 8 12เหรอ <laughs> สวัสดีครับ มีอะไรผมซื้อไหมเอ่ย call center ก็ไม่มีด้วย ว้าวใจเย็นๆคุณพี่ โห ร้านนี่คือไม่มีของกินเลยนะครับ หมดแล้ว เสียงอะไร เสียงอะไรใจเย็นๆ เพิ่งเข้ามา เฮ้ย โอเคมาเราเริ่มเลยตอนนี้เราวิ่งกระโดดไปด้วยกันแล้วกันน่าจะใช้ concept เดียวกับ Minecraft ได้นะก็คือวิ่งกระโดดกับเร็วนะแต่ตอนนี้อะไรวะเนี่ยทำไมจอมันซ่าอย่างนี้เนี่ยเฮ้ย โอ้โห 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 เหมียวอะไรเราเหมียว เฮ้ยส้ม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  ส้มหยุดหยุดส้มหยุดเดี๋ยวนี้หยุดโดยไม่มีอะไรกั้นไม่เอาไม่เอาส้มอาปากพังงาพังงามาก่อนเลยเฮ้ยจอซ่าอีกแล้วจอซ่าอีกแล้วจอซ่าอีกแล้วหมายความว่าไงจอซ่าคือ เอ้ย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 จอซ่าคือหมายความว่าเขาอยู่ใกล้ๆเราใช่ไหมโอ้ยซ่าซ่ามาหยุดซ่ามาหยุด ซ่ามาหยุด ไปแล้วปะ เหมือนจะพ้นแล้วโอ้โหข้างหน้าข้างหน้าเต็มหมดเลยทางนี้แล้วกัน ไปทางนี้แล้วกัน เฮ้ยโอ้โหบนหลังคาเฮ้ยขึ้นหลังคาได้ไหมอ่ะเฮ้ยโดดขึ้นหลังคาโดดขึ้นหลังคาโอ้โหช็อตนี้ เอ้ยขึ้นไว้ขึ้นไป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  อย่าอยู่บนสูงๆไว้ครับนี่เราจะได้เปรียบใช่ไหม เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรเฮ้ย โอเคอยู่ข้างบนก็ไม่ปลอดภัยนะ ว้าว Blood Moon อะไรวะเนี่ยอากาศกลิ่นเหมือนเลือดพวกเขากำลังมาอะไรวะเนี่ย Blood Moon คืออะไร โอ้โหล่างปิวโอ้โหล่างปิวปิวไปไหนเนี่ย เอ้ยเอ้ยจอสันเอ้ย อะไรเนี่ย3 วิ 2 วิ 1 วิ แล้วกลับมา รู้สึกว่าจะกลับสู่ภาวะปกตินะฮะ Blood Moon คืออะไรไม่ทราบนะทำไมจอสั่นเนี่ยไม่แล้วเหรอเพิ่งเริ่มเองเฮ้ยใจเย็น โย่ อีกประมาณ1 นาทีฮะลุงจะพยายามไม่โดนไอ้ next bot ฆ่าก็แล้วกันนะฮะ ไม่รู้มันจะมีผลเลยไหมนะแต่ลุงจะพยายามไม่ตายก็แล้วกันแล้วก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่เรากระโดดเนี่ยมันจะมีเนี่ยแต้มบวก1ตลอดเลยนี่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหมายความว่าอะไรนะที่แน่คือลุงวิ่งวิ่งแล้วก็โดดไปเรื่อยๆครับมันเร็วดีใช้คอนเซ็ปต์ minecraft ครับวิ่งกับกระโดดเท่ากับเร็วนะฮะเหลือ10 วิเหลือ10 วิเหลือ10 วิเอาไว้5 4 3 2 1เฮ้ยโอ้โห game set ฮะเราเอ็น เฮ้ย3อันดับแรกเหรอ เดี๋ยว ติดได้ไงติดได้ยังไงเดี๋ยวติดได้ยังไง <laughs> อันดับ3เฉยเลยเล่นแบบมั่วๆซั่วๆงงๆได้อันดับ3คืออะไรอ่ะมันก็ดีเว้ยเฮ้ยเล่นแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยนะได้อันดับ3แบบงงๆนะหรือเป็นเพราะว่าเรากระโดดไปเรื่อยๆมันเลยติดอันดับ เกี่ยวไหมไม่รู้อ่ะอาจจะเกี่ยวก็ได้มั้งเพราะลุงเกือบทั้งเกมเลยคือวิ่งกับกระโดดไปเรื่อยๆแล้วก็ ติดอันดับสูงเฉยเลยนะฮะโอเคมา10 วิในการเตรียมตัวครับเราสำรวจแมปก่อนได้ไหมว่ามีอะไรบ้างโอ้โหแมปใหญ่เว้ยเฮ้ย แมปใหญ่ไหมไม่รู้แต่ที่รู้คือบรรยากาศใช้ได้เลยเมื่อกี้มันกลางวันไง อันนี้มันมาประมาณแบบฟ้ากำลังมืดเหมือนพายุกำลังจะเข้าว้าวมาแล้วใช่ไหมนั่นน่ะฟ้าผ่าน่ะฟ้าผ่าแล้ว เฮ้ยน่าโอ้ยน่ากลัว น่ากลัวมากเลย
Similar to you. He heard laughing, my laughter. He got really scared, but he was too late.
ใครพังอะไรอ่ะ ใครพังอะไรไม่รู้อุ้ยกระจกแตก กระจกแตก แล้วมันมองแล้วไม่เห็นเลยอ่ะ มันมองแล้วไม่เห็นเลย อยู่ไหนแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้ ทำไมแบบนี้มันโหดจังวะ ใครพังอะไรอ่ะเนี่ยมันมีเสียงพังตลอดเวลาเลยอ่ะ เออ โดนท่อฆ่าตายว่าเตยเฮก เดี๋ยวกลับมาก่อนโอเคฮะเอ้ยผมเพิ่งสังเกตมุมบนขวาลุงมันมีอันดับ3อันดับอยู่นี่ว่ะตอนนี้อยู่เลข6คืออันดับ6ใช่ป่ะคะแนนต่างกันอ๋อนี่ไงคะแนนมันอยู่ข้างหลังลุงห่างจากเขาเท่าไหร่วะเนี่ยประมาณ50แต้มได้นะฮะแล้วทำไงแต้มถึงจะเด้งได้ขนาดนั้นน่ะ กระโดดไปเรื่อยๆเหรอเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวอยู่ วิ่งกระโดดวิ่งกระโดดวิ่ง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 แล้วกระโดด โดนท่ออีกแล้วตอนนี้เหลือประมาณ2 นาทีครึ่งครับลุงห่างจากอันดับ3เท่าไหร่วะเนี่ยประมาณ100กว่าแต้มปะประมาณน่าจะประมาณ100กว่าแต้มนะฮะ เดิน โอเคเหลืออีก10วิครับตอนนี้โอ้โหลุงไม่ทันแล้วอะ เลมเซตครับผมโอ้โหลุงเมื่อกี้เห็นอยู่อันดับ4นะตอนนี้ไม่ติดอันดับไม่เป็นไรค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเอาเป็นว่าทั้งหมดนี้คือ Roblox ครั้งแรกในชีวิตของลุงก็แล้วกันนะครับก็อีกครั้งหนึ่งครับต้อนรับน้องใหม่ของเราเข้าสู่ช่อง JSwordTV อย่างเป็นทางการนะครับก็คิดว่าหลังจากนี้คงจะมีคลิป Roblox ให้คุณผู้ชมได้มารับชมกันเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับส่วน content minecraft นะครับก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมไม่หายไปไหนนะฮะบางคนหวั่นว่าเฮ้ย Roblox มาจะบอกว่า Minecraft จะไม่มีแล้วมีอยู่นะ Minecraft ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับแค่ Roblox เข้ามาเพิ่มเติมแล้วก็เกมอื่นๆก็จะเข้ามาเพิ่มเติมในช่อง JSwordTV ด้วยนะครับเราประกาศ rebrand อย่างเป็นทางการตั้งแต่ 23 กุมภาพันธ์แล้วว่าเราจะมีการเอาเกมอื่นๆที่ไม่ใช่แค่ Minecraft อย่างเดียวมา cast มากยิ่งขึ้นนะครับ Roblox ก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกันนะครับเอาเป็นว่าทั้งหมดนี้ก็คือ content ของเราในวันนี้นะครับก็ฝากติดตามต่อไปด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ
You leave me as I'm falling down. As I'm falling down. Don't leave me as I'm falling down.